อะโหลอะโหล test test ประกาศประกาศ พ่อแม่พี่น้องหูยั่งหูยั่ง ว่ากระเบื้องปูพื้นบุผนังสิลดราคามื้อวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ที่ตลาดนัดกระเบื้องไดนาสตี้ไทยท็อป สาขาขอนแก่นทางไปอุดร ติดปั๊มเช่าบ้านสำราญ ราคากระเบื้องเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้า บาท หนึ่งร้อยสิบห้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท มื้อเดียวเท่านั้น ย้ำ มื้อเดียวเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมในที่ตลาดนัดกระเบื้องไดนาสตี้ไทยท็อป สาขาขอนแก่น โทร ศูนย์ สี่ สาม สาม เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่งถึงสอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง ห้า แปด หก กระเบื้องที่หลายที่สุดต้องที่ไดนาสตี้ไทยท็อป เด้อพี่น้อง จบประกาศ